คุณหลับเลยอันเนี้ย
หมอนมันนิ่มมากเลยอะพี่
ใช่หมอนดูดวิญญาณสุดๆ
ปิดไฟไหม
คุณทำอะไรของคุณ
เฮ้ยทำไมมีนี่อ๋อเขาเปิดลำโพงเหรอ
เฮ้ยทำ
ทำไมไม่ปิดประตู นี่นะ
อย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคนมีคนเห็นอยู่
เสียงห้องข้างล่างนี่มันดัง ห้องข้างบนเลย
เฮ้ยเขาเล่นอะไรกันอะ
อ๋อเดี๋ยว
น่ากลัวมากเลยคู่นั้นเอาจริงปะ
อย่าแกล้ง ไม่นอนแล้ว
จริง
คู่นั้นน่ากลัวจัดน่ากลัวเกิน
น่ากลัว
ฝันดีนะคอปเตอร์
ดีพี่
เราปิดไฟได้ไหม
ฮะ
พี่ก็จะได้ไม่เห็นไฟเรา
คุณจะเล่นใช่ไหม
ไม่เล่นไม่เล่น
ตอบได้ไหม
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ตัดไปเถอะว่าจะได้เห็นนี่เนี่ยไม่ช่วยวะ
เออจะถอดนาฬิกา
ขอมืดอีกหน่อยได้ปะ คอปเตอร์
อย่านอนก่อน เดี๋ยวคนอื่นเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขามีลำโพงเด้งข้างล่าง
เดี๋ยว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 
ปิดไม่เป็นว่ะ
โอ้
ปิดอะไร
ยจักดีจักดี
ไม่ปิดประตูก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวมันดับ
โอเคโอเคโอเคไป
ไม่
คอปเตอร์
มันสั่งการด้วยเสียงพี่
ดูทวิต
ปิดไฟ พูดเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าเกี่ยวปะ
นี่ไงมันกด night mode
อ๋อ
คิดเพราะว่าเหมือน
สว่างไหมสว่างเฮ้ยนี่
ไม่เข้าใจนี่ไงนี่ไง
คือบาง moment ที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะ
นะ ไม่เอาไม่เอามืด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 
บาง moment ที่เรายังไม่
เออ โอ้ยมืดมืดเกินเฮ้ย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 พี่ใจเย็นใจเย็นเย็น
เตอร์เฮ้ย
<laughs>
ผมปั่นน้องเฉย ผมปั่นน้องเฉยๆนะผู้ชม แล้วคุณเปิดไฟมันทำไม
มันมืดเกินอ่ะ
คุณปิดไฟ
ไม่ปิด
คอมพิวเตอร์ปิดไฟ
ไม่ปิด แน่จริงก็ปิด
คอมพิวเตอร์ปิดไฟเชื่อเขา
ไม่ปิด
โอ้โห เออปากต่อกัน เหมือนวันก่อน
เด็กเฮ้ยโอ้โห
คืนทำกันไป ยังไม่ค่อยใจ อีกคนที่เคย
ผมไปนอน
รักกัน
ผมไปนอนโซฟาแล้ว
คอปเตอร์นอนโซฟาทำไมเขาให้นอนเตียง มานี่มานี่เร็วๆ มา มา ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
โอเค
ไม่แกล้งไม่แกล้งเอาหมอนขั้นก็ได้อะ
ฮะ
หมอนขั้น
ไม่เป็นไร
มันดูติดตลกกันไปหรือเปล่าวันนี้ตลกเกิน ตลกตลก ผมเป็นมุมที่แบบตลกของเรา มันก็ไม่ได้
บอกฝัน
บอกฝันดีทุกคนด้วย
ฝันดีนะครับทุกคน
ฝันดีนะครับ
Good night นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คุณจะบอกฝันดีทุกคนเร็ว
ฝันดีครับ นอนดีกว่า